Event Inside Presented by D two Channel กับงาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสอง ภายในงานจะได้พบกับสุดยอดไฮไลท์รถแต่งระดับโลก และอุปกรณ์ Modify ที่ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น โดยรถที่โชว์ในงานแต่ละคันผลิตขึ้นจากสุดยอดฝีมือทีมช่างของสำนักแต่งชื่อดังในประเทศญี่ปุ่น ที่ผ่านการ Modify พร้อมตกแต่งขึ้นมาเพียงคันเดียวในโลก มาร่วมสัมผัสและสร้างประวัติศาสตร์ให้วงการรถไทยที่งาน Bangkok International Auto Salon สองพันสิบสอง